ดูผลงานของตำรวจชุดปฏิบัติการ PCT 5 และจะได้เป็นบทเรียนไม่ตกเป็นเหยื่อของคนที่จะหลอกคุณไปทำงานที่ประเทศกัมพูชา
ค่ะ
บอกว่าจะไปอยู่ในบ่อน
อืม
แต่จริงๆแล้วให้ไปทำแอปพลิเคชันหลอกเงินให้คนเข้ามาลงทุน
เอาจริงๆมันก็แปลกตั้งแต่บอกว่าไปทำพนันออนไลน์แล้วนะแล้วคนก็คิดว่าเฮ้ยมันเป็นเรื่องที่โอเคเหรอที่จะไปทำพนันออนไลน์ที่ต่างประเทศ
ครับ ก็อาจจะรู้สึกว่าดีกว่าให้ถูกบังคับให้ไปหลอกคนไง
อ๋อ อืม
นะเป็นเคสที่ตำรวจชุด PCT 5 เนี่ยครับเขาไปจับนายวิทยวัฒน์ฉัตรชตานุกูลอายุ 35 ปีที่เขตบางขุนเทียน คือคนคนนี้เนี่ยฉายาเขาคือตั้ม เทียนทะเล
อืม
เป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่ลวงให้รัก
ค่ะ
เริ่มต้นมันต้องเริ่มแบบนี้ก่อนคือช่วงเดือนมกราคมปี 65 ชุดปฏิบัติการ PCT 5 ได้รับการประสานช่วยเหลือผู้เสียหายถูกหลอกไปทำงานเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่ศรีหนุวิลประเทศกัมพูชา ตอนได้รับการติดต่อมาเนี่ยเขาบอกให้ไปเป็นพนักงานบ่อน ได้รับเงินเดือน
อืม
20,000 และก็เข้ากัมพูชาผ่านช่องทางธรรมชาติมีรถไปรับเสร็จสรรพเรียบร้อยแต่พอไปถึงไม่เป็นไปตามข้อตกลงครับให้ไปทำงานหลอกลวงคอลเซ็นเตอร์มีคนจีนเป็นหัวหน้าขบวนการโดยใช้แอป Tinder Lazada แสดงตัวตนออกมา ไปหลอกคนแล้วก็ให้เขามาลงทุน
ค่ะ
สุดท้ายแล้ว ตำรวจเนี่ยก็ไปประสานกับทางการกัมพูชาช่วยเหลือ คนที่ตกเป็นเหยื่อถูกหลอกไปทำงานเนี่ยกลับมาได้เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเขาบอกว่าโอ้โหเจ้านายเขาที่นู่นเนี่ยนะ บอกต้องไปหาเงินมา 100,000 บาทเพื่อไถ่ออกไป
โอ้
ตัวเองถึงจะรอดกลับมาได้ พอกลับมาปุ๊บจากการประสานงานของตำรวจกับทางการกัมพูชาตำรวจที่เมืองไทยก็มาขยายผลต่อครับว่าใครอยู่เบื้องหลังจนไปพบว่าขบวนการนี้26 ราย
อืม
หนึ่งในนั้นก็คือนายวิทยวัฒน์ฉัตรชตานุกูลอายุ 35 ปีหรือว่าตั้ม เทียนทะเลนะครับผู้ต้องหาตามหมายจับศาลจังหวัดสระแก้ว ข้อกล่าวหาคือร่วมกันเป็นอั้งยี่มีส่วนร่วมในองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติโดยการสืบสวนมีพยานหลักฐานเชื่อมโยงพิสูจน์ทราบได้นายวิทยวัฒน์เป็นพนักงานในกระบวนการแก๊งคอลเซ็นเตอร์คอยทำหน้าที่หลอกเหยื่อตลอดจนพอไปตรวจสอบเส้นทางการเงินก็ชัดเจนว่าเขาได้รับเงินเป็นค่าจ้างจากการทำงานเป็นขบวนการนี้ด้วย ลองฟังข้อมูลจาก
เนี่ย ค่ะ
คนที่ถูกจับนะว่าเขาว่ายังไง
อืม ก็คือเป็นผู้ต้องหาในแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยแหละเพราะคุณไปหลอกเขาคุณมีความผิดนะคะเขาเล่าให้ฟังเส้นทางเป็นแบบนี้ค่ะถอดปากคำออกมาเลยนะนายใหญ่จริงๆเนี่ยก็คือทางฝากฝั่งจีนนั่นแหละเขาจะเริ่มจากตรงนี้ค่ะเขาเริ่มประกาศรับสมัครงานก่อนเสร็จแล้วเนี่ยก็บอกว่าที่ไปทำเนี่ยไปเป็นแอดมินเว็บพนันออนไลน์นะหน้าที่ของคุณก็คือไปถามไปตอบคำถามเขานั่นแหละรับฝากถอนเงินด้วยเงินเดือนอยู่ที่ประมาณ 24,000 บาทต่อเดือนฟังดูมันก็ดูเงินได้เงินเยอะเนาะทีนี้ก็นัดหมายกันค่ะเดี๋ยวรถตู้มารับนะทีมนี้ที่เป็นผู้ต้องหาทีมนี้นะคะเขาไปกับรถตู้ไปเจอกันที่สวนสาธารณะย่านถนนร่มเกล้า เสร็จแล้วก็นั่งรถตู้ไปที่อำเภออรัญญประเทศของสระแก้ว หลังจากนั้นก็จะมีคนมาพาไปค่ะ พาเดินผ่านเส้นทางธรรมชาติเข้าไปในกัมพูชา ไปพักอยู่โรงแรมนะในเมืองที่นั่นนะคะ พอไปถึงปั๊บก็เริ่มทำงานละ เอาไปโทรศัพท์2เครื่อง แล้วคุณก็ไปปลอมโปรไฟล์ให้เป็นผู้หญิงสวยๆหน่อยนะ หารูปสวยๆมานะคะ สร้างบัญชี Tinder ขึ้นมา มันเป็นแอปหาคู่ค่ะ ที่จะต้องมาแมทกัน โดยที่จะมีตัวการใหญ่ที่นั่น ชื่อเล่นชื่อปอ เขาเอาบทสคริปต์มาให้ บอกว่านี่คือแนวทางที่เอาไว้หลอกเหยื่อ เอาไปดูซะ แล้วก็หลังจากนั้นก็เริ่มกระบวนการ กระบวนการต่อไปนี้คือกระบวนการที่โหลดแอปมาแล้วใช่ไหมคะ เริ่มหาเหยื่อละ จะต้องเริ่มจากสร้างความสนิทสนมก่อน โดยใช้ หนังสือที่เขาให้มาค่ะ ไกด์บุ๊กเนี่ย สร้างความสนิทสนมไป แล้วสักพักหนึ่งก็เริ่มที่จะต้องส่งรูปที่ได้กำไรจากการลงทุน Forex ส่งไปให้เหยื่อ
ครับ
รอจนเหยื่อถาม รอจนเหยื่อสนใจก่อนนะ ค่อยๆตะล่อมนะคะ แล้วก็ค่อยๆอธิบายรายละเอียด แล้วก็บอกไปว่าเอ้า ถ้าอย่างนั้นน่ะ ถ้าอยากได้เงินเหมือนกันเนี่ย โหลดแอปสิ เขาก็จะแนะนำแอป MetaTrader 5 บอกว่าทดลองเล่นก่อน เอาไปลองก่อน พอลองแล้ว อ้าว ลองแล้วดี ก็แนะนำบอกว่าเราก็ไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญขนาดนั้นหรอก แต่ว่าเราเนี่ยมีนักวิเคราะห์การลงทุน
ส่งต่อ
เป็นที่ปรึกษา ใช่ ก็เลยแนะนำนักวิเคราะห์การลงทุนให้ กลายเป็นว่าหมดหน้าที่ของเขา เพราะว่าเขาบอกว่าเขาคือคนร้ายมือที่1เป็นแค่เบื้องต้น เสร็จแล้วก็จะมีกลุ่มคนร้ายมือที่2ที่ปลอมตัวเองเป็นนักวิเคราะห์การลงทุนมารับช่วงต่อไป เขาเล่าให้ฟังนะคะ ผู้ต้องหาเขาบอกว่าเขาไปทำเนี่ย8 เดือน พฤศจิกา64 ถึงกรกฎาคม65 หาเหยื่อได้ 12 ราย หน้าที่เขาเนี่ยได้ 12 ราย พอส่งต่อไปให้คนร้ายมือที่ 2 จาก 12 เนี่ยสำเร็จ 4 ความเสียหายรวมของทั้ง 4 เนี่ย3 ล้าน
โอ้โหอันนี้ก็เป็นบทเรียนสำหรับคนที่อาจจะถูกคนปลอมตัวมา
ใช่
หลอกให้โหลดแอปนู่นนี่โชว์ความสำเร็จจากการลงทุนกับอีกกลุ่มหนึ่งก็คือคนที่จะถูกหลอกไปทำงานที่กัมพูชาดูดีๆว่าเขาให้ไปทำอะไรนะครับ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ